สวัสดีครับผมพบกับบ่าวเอกคนนอนนาครับผมวันนี้บ่าวเอกมาตัดกะหล่ำครับผม เข้าสู่ฤดูร้อน แล้วครับผม
ยัง
ตัดกะหล่ำบรรยากาศช่วงเก้าโมงสิบโมงครับผม ร้อนๆเลยครับผม เบิ่งการตัดกะหล่ำปีนำกันครับผมไป
ละเด้อ อาย อดเข้ากะตายขาดเจ้าก็บ่ได้สันดอกลาเบิ่งแยงกันเด้อลาให้สมบุพเพเฮาร่วมทางมาเด้อ ว่า ละน้อนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดบ่ก็ย้อนว่าย้อนว่า ย้อนบุญพลา เด้เนาะพาเฮามาพบพ้อ อยู่สักคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญพลา พา ฮักให้
ครับผม กะหล่ำปีตัดมาได้ พอประมาณแล้วครับผม บรรยากาศร้อนๆครับผม ร้อนคักแน่ครับผมสามสิบสี่สิบองศาครับ แต่ละคนครับผม โอ้ย ก็เฮ็ดหยังอ้ายเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวนะ
โอ้ว่ามาทหารพันไป เพิ่น
เออข้าว
อันนี้บ่าวหนองบัวครับนี่ <laughs> บ่าวหนองบัวนะครับนี่เด้อบ่าวหนองบัว
กะหล่ำ
ตัดกะหล่ำปีครับผมบรรยากาศร้อนหลายครับผม อันนี้ผู้บ่าวทางเหนือดอกนี่เพิ่นฮ้อน หันหน้ามาทาง นี่ดูอาจารย์ นี่ครับผมประสบการณ์ สิบกว่าปีครับผมนี่
ตัดกะหล่ำ
<laughs> เป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อทีมทีมงานกะหล่ำซิ่งครับผม ฮ้อนหลายฮ้อนหลายบ่เป็นตาอยู่ครับผม เอาคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ